ทำอะไรของเธอน่ะ ฉันแค่คบควรบทเรียนกับนายเท่านั้นแหละ ไม่ได้มารบกวน แต่ฉันไม่อยาก สวนดอกไม้สงบ สงบก็เป็นสถานที่เรียนที่ดี อยู่ที่เฟยเฟยจะหาฉันไม่เจอแน่นอน ฮานเซยู เรามาเรียนด้วยกันเถอะ โหเว้ย ไม่เอา ไม่เอาเว้ย เวลาที่เราอยู่ในห้องน้ำ คนเราจะมีสมาธิที่สำคัญกว่านั้นคือ เฟยเฟยเข้ามาในนี้ไม่ได้แน่นอน ผิงเฟยเฟย ฮานเซยู เรามาเจรจากัน นายจะพาฉันไปเรียน ฉันจะพานายไปว่ายน้ำ ถ้านายตกลง เจอกันบ่ายสามที่โรงว่ายน้ำ ผิงเฟยเฟย เพื่อนสาวของฉันทุกคนใส่บิกินี่ทุกคนเลยนะ ว่ายน้ำ เพื่อนสาว บิกินี่เหรอ ว้าว หวานใจจริงๆเลยเนี่ย เห็นวันนี้แล้วสดชื่นหน่อย แบบนี้พอคุยกันได้นะ ว้าย <laughs> ว้าว มาแวะสระว่ายน้ำครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวเลยแค่ <laughs> ฮันเซียวยู เป็นไงมั่ง ชุดของฉันสวยไหม สวย พี่สาวสวย ยายนี่ ยายนักเลงนี่จากหุ่นดีเป๊ะขนาดนี้เลยเหรอ ข้างบน ข้างบนมันทับไปหน่อยแฮะ ฉันคงอ้วนขึ้นอีกแล้วสินะ เบื่อจริงๆเลย เออ หัวใจเต้นร้อยห้าสิบ หกร้อย ร้อยหกสิบ เตือน หัวใจเต้นเร็วเกินไป ไปเลี้ยงออกซิเจนไปสมองไม่เพียงพอ อันตราย สวยละ ต้องรีบสงบใจให้ได้ก่อน โหลดแม่งเลย เหตุนำลึก วาย เออ ฉันช่วยด้วย ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ฮานเซยู นี่ นายว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ ว่ายน้ำไม่เป็น อย่าลงน้ำลึกสิยะ อย่านักเลงนี่ ก็มีส่วนที่น่ารักเหมือนกันแท้ <coughs> ฉันจะสอนนายว่ายน้ำ แล้วนายจะสอนเรื่องเรียน นายจะว่าไง ฮะ เด็กพวกนี้ก็เป็นทีมว่ายน้ำทั้งนั้น เอามาช่วยสอนนายก็ด้วยได้นะ ใจเย็นไว้นี่คือตับดัก ว่ายน้ำจากอะไรพวกนี้เราจะมีสมาธิเรียนได้อย่างไรล่ะ เธออยากเรียนจริงๆหรือตั้งใจทำให้ฉันวุ่นวาย อยากเรียนจริงๆ ฉันอยากพิสูจน์ให้พ่อเห็น ว่าฉันเองก็ทำได้ เขาอาจ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาอาจจะให้อิสระให้ฉันมากขึ้น <laughs> ก็ได้ ฉันตกลง เป็นเด็กที่โชคร้ายอีกหนึ่งคนสินะ ที่จริงอ่ะก็คล้ายๆกับเราเนี่ยแหละ สเปรย์ฆ่าเชื้อรุ่นใหม่มอบให้ฟรีๆ มาดูกันเร็ว ช่วยกำจัดมลพิษปกป้องผิวให้แข็งแรง พ่นไปไม่มีผิดหวังไม่โดนหลอกแน่นอน ว้าว ดีอะไรเชียวนั้นน่ะ เราไปลองกันมั่งดีกว่า หืม จะพิเศษอะไรขนาดนั้นเชียว ไอ้หมอนั่นทำไมดูแล้วไม่ค่อยเหมือนเป็นคนดีเลยแฮะ ฮานเซยูรีบลงมาสิ เออ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวฉันลงไปนะ ทั้งทางที่เป็นสระว่ายน้ำในโลกแท้ไอ้หมอนั่นใส่แว่นกันแดดทำไมเนาะ อ่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไอ้แว่นกันแดดอะ ไอ้แว่นกันแดดของฉันน่ะได้ผลดีเกินคาดเลยแหละ เฮ้ยฟังดูแปลกๆไว้อะไรเนี่ย ทำอะไรของแกน่ะ ลงไป เออ หืม ขี้อะ มองทะลุเสื้อผ้าได้ เออ ใช้วิธีเร็วทรามแบบนี้มาแอบดูนักเรียนหญิงแบบวิธีชั่วๆแบบนี้มาให้ฉัน ห้ามตัวเองไม่ได้เลย เป็นไงล่ะ ได้ผลดีเลยใช่ไหม ผลงานประดิษฐ์ของฉันน่ะ โอ้ เอามาคิดจริงๆ แม้ตัวแม้แต่ตัวเองก็ไม่เว้น เออ ไอสเปรย์ที่พ่นไป หนักมือเมื่อกี้เป็นเหมือนละอองด้วยแฮะ อยากได้ปะว่า ลดราคาให้เอาไหม หมื่นเดียวก็พอ นายจะขายให้ฉันเหรอ แค่หมื่นเดียวเนี่ยนะ <laughs> น่าเลือด ฮันเซลยู นักเรียนหูตะคีที่ดีอย่าง ฮันเซลยู แกต้อง <coughs> ขอใหม่นะครับ ขอโทษนะครับ ฮันเซลยู แกต้องตั้งใจเป็นนักเรียนหูตะคีที่ดี กลายเป็นคนที่สูงส่งบริสุทธิ์ อย่าโดนของคืน หลอกให้หลงได้ ฮานเซียเยอ ตอนเนี้ยจะสนอะไรอีกล่ะสระว่ายน้ำสาวสวย โนบิกินี่อยากมองเท่าไหร่ก็มอง คนเราจะมีความสุขมั่งไม่ได้เหรอ ไปป้อย การเรียนน่ะต่างหากล่ะที่สองสุดที่มีความสำคัญที่สุด จีบแม่งเลย นายมาขายผิดคนแล้วแหละ การศึกษา การที่ฉันศึกษาได้รับมา มันไม่สนับสนุนให้ฉันเป็นแบบนี้ ฮันเซยูกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ ทำไมไม่ไปลงว่ายน้ำอีกอ่ะหึ โหเว้ย ทำไงดี ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ นายเอาแว่นดำมาจากไหน ฉันขอดูหน่อยสิ หืม ดีไซน์ล้ำสมัยสุดๆเลยนะ นั่นน่ะสิ ดูไม่เข้ากับพวกเธอเลย ฉันขอลองใส่ได้ไหม ใจดีถ้ารู้เข้าจบแน่ ไหนมองดูสิ โปร่งใส นี่พวกนาย อ้าโรคจิต เธอเป็นคนมองฉันอยู่ต่างหาก ฉันน่ะเป็นสายที่เสียเปรียบ ฮันเซยู สรุปว่านายมาดูเพื่อแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ใช่ ฉันไม่รู้เรื่อง มันเป็นงานประดิษฐ์ของไอ้คนนี่ โห ไอพี่ชายเองนี่ดู สัดใจเลยนี่นะ สาวๆ ขึ้นมาเร็ว คนโรคจิตอยู่ตรงนี้ ฉันเข้าฝันนับครั้งไม่ถ้วน ว่าตัวเองนั้น จะถูกขายาวอกใหญ่ๆของสาวๆรุมล้อม <laughs> รุมล้อมแบบนี้แหละที่ชอบใช่ใช่เหรอ แต่แบบนี้มันไม่ใช่เว้ย แบบนี้มันไม่ใช่เลย เออ ฉันชื่อหลินเฮอ หลงใหลในวิทยาศาสตร์ และการประดิษฐ์ จนได้รับฉายาว่าเอดิสันแห่งหมิงเต๋อ สเปรย์ที่ฉันสร้างขึ้นมานั้น หลังจากพ่นไปเสื้อผ้าแล้ว จะทำให้แว่น มองเห็นนรกได้ ฉันไม่ได้มาเพื่อตอบสนองความหึงของตัวเองนะ งานประดิษฐ์ของฉันน่ะ ทำเพื่อหาเงินสนับสนุนงานวิจัย ทางวิทยาศาสตร์ต่างหากล่ะ ฉันน่ะมีความฝันนะ ว่าฉันน่ะจะใช้งานประดิษฐ์ ของฉันน่ะเปลี่ยนแปลงโลก เติมเต็มทุกคน เติมเต็มทุกอย่างของความเป็นมนุษย์ ทำให้มนุษย์นั้นบินได้สูงขึ้น เดินไกลให้มากขึ้น ดูให้ได้เลย ฉุย นี่เป็นเหตุผลที่นายมาประดิษฐ์แอบดูรูปร่างของผู้หญิงน่ะได้หรอเฟ้อ ที่เหลือ ที่เหลือน่ะ จัดการเลย ยูหานเซียวยู เอาให้โรคจิตโรคนี้เข็ดหลาบ ไปกันเถอะทุกคน หานเซียวยู แกทำอะไรไป <laughs> เมื่อกี้เองก็โดนจับไปแล้วนี่ ถ้างั้นมาเจรจา กันของเราก็ถือว่าสิ้นสุดกันนะ ฮันซือยู ไอ้โรคจิตเอ้ย แกเอากางเกงในฉันไปทำไมเนี่ย นายเองก็ได้รับความรู้สึกการถูกมองโดยไม่มีอะไรปิดบังบ้างไหม เนื้อผ้าดีๆอย่างนี้ฉันขอกลับไปวิจัยหน่อยแล้วกันนะ ฮันซือยูกลับมานะ เอากางเกงในฉันขึ้นมา ครับไปครั้งนี้ฉันจะต้องเอาคืนไปร้อยเท่า แกคอยดูเถอะ โรงเรียนหมิงเต๋อ อะไรเนี่ย อากาศร้อนๆแบบเนี้ย นักเรียนหญิง ไม่แต่งผ้าบางๆ ผิวๆ แต่ใส่พวกนี้เนี่ยนะ ได้ไม่ได้ยินมาไม่ได้ยินข่าวมาหรอ ว่า โรงเรียนของเรานั้นมีไอ้โรคจิตที่ มองทะลุเสื้อผ้าของนักเรียนหญิงได้นะ พวกเราเลยต้องแต่งตัวแบบนี้ป้องกันไว้ไง โหย ไอ้หลินเหอ เพราะแกคนเดียวเลยทำให้พวกเราไม่มีอาหารตากัน เผิงเฟยเฟยโทรมาหาฉันเนี่ยนะ ฮันเซยู แกไม่คิดสิว่าจะเป็นฉัน หลินเฮย ผิงเฟยเฟยอยู่ในมือของฉัน ฉันให้เวลาแกสิบนาทีมาที่สระว่ายน้ำซะ <laughs> ไม่อย่างนั้นก็ก็ <laughs> ฮิฮิฮิหญิงเสย แกมีปัญหากับฉันก็หาหาฉันสิ ไปยุ่งกับคนอื่นทำไม เธอน่ะว่ายน้ำเสร็จไม่ใช่เหรอ ว่ายน้ำสระว่ายน้ำรูปแบบใหม่ที่ฉันเตรียมให้เป็นไงบ้างล่ะ ฉันน่ะสร้างขึ้นเฉพาะโดยเธอเทียวเลยนะ ยัง ยัง ยังไม่เรียกที่พอ เธอเหมือนกัน <laughs> โอ้เว้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ อาหารเซียวยูเป็นสัตว์ประหลาด หานเซียวยูอ่ะเป็นสัตว์ประหลาดนะ นายอ่ะสู้เขาไม่ได้หรอก สัตว์ประหลาดแค่ไหนในสายตาของฉันมันจะเป็นแค่ขยะแค่ชิ้นหนึ่ง ฉันจะเตรียมของขวัญให้มันไว้ด้วยแหละ กับดักเหรอ ดินเทอร์ แกจะเอาไว้ แกจะเอาไงวะ ฮันเซยู อย่าเข้ามา มาได้เวลาคดีเลย หึ เอ๊ะ นี่มัน ซูเปอร์ยู เป็นไงล่ะ ถ้าแกออกมาจากเกาดักหนูของฉันได้ แกไม่มีทางหรอก <laughs> น้อยแน่ เออ ไอ้โดนแม่งเลย ยิงกาวดักดูแม่งเลยตึ๊ด นี่ไง skill พระเอกอะ ทำไม เอามันมาเร็วขนาดนี้ แกไม่คิดเหรอ ว่าฉันน่ะประสาทดีกว่า แค่ไหนน่ะ บังอาจมาหาเรื่องฉันคนนี้หล่นหายพี่ตายจริงๆเลยนะ แย่แล้วดิมหมด มันเอาไปทำอะไรอ่ะ ค่าดิมหมดหาย ระบบน้ำบนไร้การควบคุมไม่สามารถหยุดได้ ยายนั่นจะจมน้ำตาย แล้วทำไงต้องให้มันหยุดล่ะ ในเครื่องอ่ะมันมีแบตเตอรี่ แต่ถ้าใช้ให้หมดเองต้องอย่างน้อยก็สามชั่วโมงนะ ไอ้ควายเอ้ยแกมันท่ากร ฉันแค่อยากสั่งสอนแกเท่านั้นไม่คิดจะฆ่าใครนั้นหรอก ฉันเองต้องว่ายน้ำไม่เป็นเธอนายอ่ะลงไปช่วยเธอซะ ไม่ได้ไม่ได้ น้ำมันหมุนไวเกินไป ใช้ว่ายน้ำระดับโลกเท่านั้นแหละ ถึงจะว่ายน้ำขนาดนั้นได้ล่ะ ระดับโลกเหรอ ตอนนี้ฉันมีความสามารถของแมวแล้ว แล้วความสามารถของ นักว่ายน้ำระดับโลกบางที ลองสักตั้ง คลิปการแข่งว่ายน้ำระดับโลก นี่จะใช้เวลาไปห่วงเรื่องโทรศัพท์อยู่อีกเหรอ เฟยเฟย โพนไว้นะ แป๊บเดียวเท่านั้น ดินดีด้วย ได้รับความสามารถในการว่ายน้ำ และได้บวกแต้มสะสมอีกหนึ่งร้อยแต้ม ฮันเซยูทำอะไรจะฆ่าตัวตายนั่นเหรอ ผิงเฟยเฟย ฉันมาแล้ว อย่าเข้าใกล้ไป แกออกมาไม่ได้นะ ไหนบอกว่ายน้ำไม่เป็นไง ทำไม ทำไมว่ายน้ำไวขนาดนั้นเนี่ย แถมยังไม่ใช่คนที่เพิ่งฝึกหัดด้วย แต่เป็นท่านักว่ายน้ำ เหมือน ฟรีฟลิตโซนฟูหยางประสานรวมกันเลย เออ หวดน้ำแรงมาก แต่ต่อให้เป็นแชมป์ระดับโลกก็ไม่สามารถว่ายน้ำแบกคนไม่ได้หรอกนะ ใจเย็นไว้ ร่างกายหลายเป็นสาย ลายสายน้ำ การว่ายน้ำไม่ง่ายแบบนี้ แค่นี้เองเหรอ ไอ้โง่เอ้ย ว่ายน้ำออกมาแล้ว จะทันจะ ขอใหม่นะครับ โทษทีครับ ไอ้โง่เอ้ย ว่ายน้ำออกมาแล้ว จะหมุนตามกระแสน้ำไปทำไมวะ อยู่ในกระแสน้ำบวนจะว่ายน้ำออกมาได้ไงล่ะ มีแค่ต้องปล่อยตัวไปเพื่อออมแรงไปก่อน แล้วรอจุดๆหนึ่ง นี่แหละพร้อมแล้ว มีโอกาสแล้ว ไปเลย โอกาสรอดแล้ว มีให้หนึ่งเดียวเท่านั้น เอื้อ เฮ้ย โล่งใจละ ฉันเป็นแค่อยากเป็นแค่นักประดิษฐ์ แต่เกือบใจกินข้าวแดงในหุกแบบไม่ใช่ไหม เฮ้ย <coughs> แย่แล้ว เธอกินน้ำเยอะไป ต้องรีบช่วยเธอหายใจก่อน ไม่ ไม่ได้ละ ไม่ได้เตรียมการละ ฉันว่าต้องสัมผัสร่างกายของยายนี่นั่นนั้น หึ ฟื้นแล้วเหรอ <coughs> โทษทีนะ ฉันน่ะ ทำ ทำไปเพื่อสถานการณ์ของเธอน่ะ ไอคนชั่ว นั่นมันจุดแรกของฉันนะ ไอคนที่นิสัยไม่ดี นายอ่ะจะต้องรับผิดชอบต่อจากนี้ ห้ามทิ้งฉันไปเรียนคนเดียวเข้าใจไหม เหตุผลน่ะเข้าใจแต่เธอยืนพูดดีๆได้หรือเปล่า จบกัน ต่อจากนี้ จะต้องพกไดนี่ไปไหนไปไหนด้วยเหรอ ว่าจะทำลายภาพพจน์ของไอฮันเซียยู กลับไปเป็นสร้างภาพรถเป็นฮีโร่ซะงั้น อารมณ์เสียจริงๆเลย ฉันเนี้ย ฉันน่ะไม่ยอมไปหรอก มันจะต้องมีสักวันที่ฉันต้องทำสำเร็จ หน่อยแน่ <laughs> สนุกว่ะ นักเลงกับไอ้คนบ้าเหมือนหมากัดกันเลยใช่ไหม ดูอะไรกันอยู่นะ เอ๊ะ ฮะ ฮันเซยู ฉันขอท้าแก วันเสาร์นี้เจอกันที่สวนสนุก ใครไม่ ใครไม่ถือว่ากะ อะไรเนี่ย คนแปลน่าจะแปลมั่วนะครับ หมายถึงว่าใครไม่มาเข้ากับกากแรงนี้นะครับ เลนเถอะ ไอเฮนนี่ ไป ไป ไปให้หมด มีอะไรต้องไปทำ ฉันน่ะไม่รับคำท้าปัญญาอ่อนนั่นหรอก ใกล้ถึงวัน ใกล้จะถึงวันงานแข่งแล้ว จะให้มีโอกาสรบกวนการเรียนไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่รับล่ะ กลัวแพ้นั่นเหรอ ฉันน่ะจะไปแพ้เจ้าบ้านนั่นไหนๆล่ะ ฉันน่ะไม่อยากเสียเวลาเรื่องที่น่าเบื่อขนาดนั้นหรอก ถ้างั้นต้องควรไปยิ่ง ทำให้เขาแพ้จนถึงก้นบึ้กของสมองเขาไปได้แล้ว ได้แล้วจะไม่มารบกวนนายอีก ที่เธอมาต้องพูดถูก ถ้าฉันอยากจะให้แมลงวันเลิกตอม ต้องต้องมีจบ จะต้องตบให้มันตายในคามือ แอบกระซิบบอกมา สามารถเอาชนะการท้าทายได้จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นสมองเพิ่มขึ้นด้วยนะ ลินเหอ ถึงเวลาที่แกได้เรียนรู้ใบหน้าที่แท้จริงของฉันฮานเซยูคนนี้แล้ว ลินเหอ พี อาร์ เค ฮานเซียยู สู้สู้ สู้สู้เจ้าชายแห่งวิทยาศาสตร์ของเรา ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้การสนับสนุน วันนี้ฉันจะโค่นล้มฮานเซียยู และกำจัดต้นตอแห่งความชั่วร้าย ทวงทุนแห่งความยุติธรรม ให้กับคนที่เคยรังแกเขา คิดคิดไม่ถึงเลยว่าลินเหอจะมีแฟนคลับขนาดนี้ ไม่ใช่หรอก ไอ้พวกเนี้ยจ้างมาห้าสิบหยวนต่อวันน่ะ <laughs> การแข่งขันวันนี้จะแบ่งออกเป็นสามเกม ใครใช้เวลาสั้นสุดถือว่าเป็นผู้ชนะ เกมแรกจักรยานวิบาก เกมที่สองเรือเรือวิบาก เกมที่สามบันจี้จัมป์วิบาก ต่อจากนี้เราจะเริ่มเกมที่หนึ่งจักรยานวิบาก นับตั้งแต่จุดเริ่มต้น ใครถึงเส้นชัยก่อนก็เป็นผู้ชนะ กติกาวันนี้ก็คือ ไม่ ไม่มีกติกา ไป เริ่มได้ เร็วขนาดนี้จะเอาอะไรมาสู้ เอาอะไรชนะฉันเนี่ย <laughs> ลินเหอ เดี๋ยวบอกว่ายอมแพ้ไปแล้วนะ นี่ เทอร์โบฮันเซยู ฉันน่ะจะทำให้แกเห็นพลังของวิทยาศาสตร์ให้ได้ บึ้มแม่งเลย ไป เทอร์โบ เอออย่างนี้ก็ได้เหรอ แกประมาทเกินไปแล้วฮันเซยู อย่าลืมสิ ว่ากฎวันนี้มันไม่มีกฎ <laughs> รู้อยู่แล้วอะว่าไอ้บ้าหลังแกไม่มีปล่อยให้ฉันชนะง่ายๆหรอก ฉันน่ะเลยเตรียมตัวมาเหมือนกันละ ลินเธอสู้สู้ลินเธอสู้สู้ ลินเธอใกล้ถึงแล้ว สำเร็จฉันชนะแล้วฮะ เอ๊ะ ไม่จริงนะแกว่าจะชนะได้ไงนะ ทำไมอ่ะจะไม่ได้ล่ะ เชอะหันหลังไปดูสิ